สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง โปรโมชั่น Ford by เน Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนั่นเองค่ะ วันนี้ด้านหลังของเนนะคะ มาพร้อมกับ Everest ค่ะ คันนี้จะเป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 1,585,000 บาทค่ะ มาพร้อมชุดแต่งวิกเตอร์จัดเต็มค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับใส่ล้อนะคะ เปลี่ยนล้อใหม่นะคะ เป็นยางโตโยต้าค่ะ Open Country เป็นยาง AT นั่นเองค่ะ ส่วนรายละเอียดคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ดีเซล ขนาด 2.0 ลิตรนะ ให้กำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 170 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดด้วยนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นเทอร์โบนะคะ ซึ่งเป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ สำหรับชุดแต่งคันนี้ เป็นวิกเตอร์ทรง V2 นั่นเองค่ะ part จะเป็น part โรงงานนะคะ เป็น part แท้นะคะ มาพร้อมกับป้าย วิกเตอร์แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งเขานะคะ ก็เป็นงานติดกาวนะคะ เป็นงานยิงซิลิโคนนะคะ ไม่ได้ ถอดชุดเดิมออกนะคะ ติดตั้งไปกับกันชนเดิมแบบนี้เลยนะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ลูกค้า request อยากได้เป็น สีดำนะคะ เป็นดำล้วนแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนกระจังหน้านะคะ ก็เน้นเป็นดำล้วนนะคะ ให้เพื่อให้ดุนะคะดุดันด้วยนั่นเองค่ะสำหรับด้านบนนะคะ เป็นไฟแบบ LED 3 จุดแบบนี้นะคะ ติด เลือกได้นะคะ มี2สี วันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีขาวนะ สำหรับด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังกล้องเป็นกล้อง 360 องศานะคะ อันนี้ก็จะมีกล้องมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะสำหรับงานของเขานะคะ ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าคันนี้ไฟหน้าจะมาเป็นทรง C-clamp นะ ไฟทรง C-clamp มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะคะ เปิดปิดให้ออโต้แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเปิดไฟสูงให้ออโต้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นสีเทาค่ะ สีเทาโรงงานนะ ยังไม่ได้ทำการจัดแต่งหรือว่า wrap สติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เป็น ชิ้นงานเดิมจากโรงงานสำหรับคิ้วค่ะ คิ้วด้านข้างนะคะ จะเป็นคิ้วของงาน V6 ค่ะV2 สำหรับคิ้วด้านข้างนะคะ จะเป็นชิ้นงานของ V2 นะคะ เป็นคิ้วที่มีความโป่งออกมานิดนึงค่ะ เป็นสีดำเงาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น งานที่ยิงซิลิโคนติดกาว 3M แบบนี้นะสำหรับล้อค่ะ ล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่นะคะ จากเดิมจะเป็นล้อโรงงานขนาด 20 เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายก้านแบบนี้นะ เป็นสีดำเงาค่ะ เป็น แม็กของ A Vampire ค่ะสำหรับยางจะเป็น Open Country วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นยาง AT Series 27555 R20 เป็นยางโตโยต้านั่นเองค่ะ ในส่วนของ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นสีดำสีดำตัวสปอร์ตจะติดตั้งจากโรงงานเรียบร้อยกระจกก็จะเป็นสีดำเหมือนกันค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีกล้อง 360 องศามาให้ติดตั้งจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เวลาเปิดนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีไฟให้ด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะเนะเลือกติดฟิล์มให้เป็นฟิล์ม AA เซรามิกค่ะ เป็นฟิล์มCU นะที่ติดบันหน้าสีคันนี้ติด 40-60% รอบคันนะ มือจับเป็นสีดำค่ะ บันไดข้างนะ บันไดข้างก็จะเป็นสีดำค่ะ จากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้เลย มาดูรอบๆคันกันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ ของ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจที่ แต่งแล้วดูเท่นะคะ แล้วก็ในราคาประหยัดนะคะ 1,585,000 บาท ได้ออปชั่นครบนะคะ ได้ระบบถอยหลังนะคะ ช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะเวลาเราถอยออกมานะคะ ไฟท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะ เป็นชิ้นงานเดิมนะคะ ไม่ได้ติดไม่ได้เปลี่ยนใดๆนะคะสำหรับไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ signature ค่ะ ไฟท้าย signature ก็จะมี ขีด LED แบบนี้ด้วยนะคะ6 6 6 ขีดแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ฝังด้วยคำว่า Everest นะคะ เป็น Everest ด้านใน แบบนี้ออกสี เป็นสีกาไฟด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้มีกล้อง มองหลังให้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็มี กล้องรอบคันมาให้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ก็ติดเป็นชุดวิกเตอร์ที่ติดจาก ด้านหลังแบบนี้นะคะ จะเป็นชิ้นกันชนนะคะ งานครอบจะครอบไปกับกันชนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกค้า request เป็น ทรงปลายท่อเลข 8 สีดำนะคะ เป็นดำล้วนแบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ บางท่านก็เลือกเป็นสีทองนะคะ หรือไม่ก็เลือกเป็นสีโครเมียมได้นั่นเองค่ะ วันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำนะคะ เป็นดำล้วนด้วยนั่นเองค่ะสำหรับไฮไลท์ของคันนี้นะคะ มาพร้อมท่อค่ะ ท่อจะเป็นท่อแบบ HKS นะคะ นี่เลย สำหรับท่อจะเป็นท่อแบบ HKS นะคะ เป็นปลายท่อคู่ค่ะ เป็นปลายท่องานคาร์บอนด้วยนั่นเองค่ะ คันนี้เปลี่ยนให้ทั้งชิ้นเลยนะสำหรับท่อนะคะเขาก็จะมีแบบเวลาเราเปลี่ยนท่อเขาก็จะเพิ่มแรงม้ามาให้ประมาณ2กำลังนะคะ ก็จาก 170 จะเป็น 172 แรงม้าด้วยนั่นเองค่ะ เพื่อให้รถเกิดการออกตัวดีขึ้นนะคะ เวลาเราเหยียบนะคะ ความเร็วก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะคะ มาดูด้านในตัวรถกันค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ปรับ8ทิศทางแบบนี้นะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ แล้วก็มีตัวดันหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ โอเค สำหรับพวงมาลัยค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ปุ่มสตาร์ทตรงนี้ก็สามารถกดสตาร์ทได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวใส่แก้วน้ำแบบนี้ วางแก้วน้ำมาให้ด้วย ในส่วนของ จุดระบายแอร์นะคะ ตรงนี้ก็ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะ เพื่อให้รถเย็นขึ้นค่ะ คันนี้จะเป็นแบบไฟหน้าแบบเปิดปิดออโต้นะ แล้วก็เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ใช้งานดึงขึ้นแบบนี้นะ ดึงขึ้นเวลากดลงก็กดลงแบบนี้มาพร้อมปุ่ม โหมดการขับขี่ทั้งหมด 4 โหมดนะคะ โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ อันนี้จะมีให้นะคะ สามารถกดใช้งานได้จากตรงนี้ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นระบบ เป็นโหมดป้องกันการลื่นไถลนะคะอะไรอันนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเรากดปิดนะคะ ปิดเวลาเกิดกรณีแบบ รถติดหล่มนะคะ ต้องการให้รถตะกุยขึ้นนะคะ ส่วนปุ่มนี้จะเป็น auto start stop นะคะ เวลาดับเครื่องเวลาจอดนะคะ รถจะดับนะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้นะคะ ก็กดตรงนี้เพื่อปิดระบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็น ระบบช่วยที่ช่วยถอยหลังนะคะ แบบเวลาถอยหลัง เวลาถอยหลังแล้วแบบ มีรถกีดขวาง ก็สามารถเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะเองหน้าจอค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ หน้าจอเป็น Sync 4A ขนาด 12 นิ้วค่ะ นี่สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Ford Pass นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะคะ เพียงแค่ลูกค้าโหลดแอปนะคะ เข้าโทรศัพท์มือถือนะ แล้วลูกค้าก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะดูสามารถดูพิกัดรถได้ แล้วก็ สั่งสตาร์ทรถนะคะ เวลาแบบกรณีลงไปทานข้าวแล้วรถจอดตากแดดอยู่นะคะ ก็สามารถสั่งให้รถสตาร์ทแล้วก็เปิดแอร์ไว้ให้ หรือกรณีแบบเวลาลูกค้าลืมของไว้ในรถแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วล็อกรถไว้นะคะ ก็ให้คนที่บ้านนะคะ สามารถกดเปิดล็อกรถเพื่อที่จะให้ คนเข้ามาหยิบของในรถได้ด้วยนั่นเองค่ะ นี่ก็ เป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ แล้วก็ใช้งานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาพร้อม cruise control ล็อกความเร็วตรงนี้นะ มี cruise control มาให้ แล้วก็มีตัว Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างรถคันหน้า แล้วก็ยังมีตัวที่ให้รถอยู่ในช่องจราจรด้วยนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม สามารถเปิดปิดได้นะคะ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 7 จุด มาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD ช่วยกระจายแรงเบรกนะคะสำหรับคันนี้ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะ คันนี้มีระบบเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ มาพร้อม ระบบควบคุมรถให้อยู่ในจราจรในช่องจราจรด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะ ฟรีชุดแต่งให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะสำหรับราคาก็จะอยู่ที่ 1,585,000 บาท ดอกเบี้ย 0.99 หรือฟรีชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับเนได้นะคะ โชว์รูมเนอยู่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ ทุกคันที่เนแต่งให้นะคะ part อะไหล่เป็น part แท้ ไม่มีของปลอมแน่นอนค่ะ ทุกอย่างนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายแพงนะคะ ซื้อกับเนนะคะ ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ รับรองค่ะ ได้งานแท้แน่นอน 100%ค่ะสำหรับเนะนะคะ มีบริการรับเทิร์นรถเก่าทุกยี่ห้อให้ราคาสูงค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ มีบริการจัดส่งรถให้ถึงที่ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับเนะได้ สนใจโทรหาเนะที่ 083-982-5161 ค่ะ โชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานี ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ